สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่กับคุณพรนัชชามีสินนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี โดยมีอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดวิชามโนสัมผัสนะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่นานะ พ
ค่ะได้ค่ะ
ี่นาคะก่อนที่พี่นาจะมาฝึกวิชามโนสัมผัสน่ะ มันมีเหตุอะไรคะที่พี่เข้ามาฝึกวิชานี้ได้ค่ะ
อ๋อ คือมันมีเหตุนะคะคือสุขภาพอะค่ะด้วยเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
ค่ะ
จะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีจะป่วยบ่อยปวดท้องบ้างแน่นหน้าอกบ้างแบบ ปวดหลังเป็นอยู่ประจำอะค่ะแล้วก็ได้หาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชอยู่เป็นประจำ จน วันหนึ่งอะค่ะเพื่อนขอเอ่ยชื่อนะคะ สายสุนีมีวัฒนาที่ฝึกอยู่ที่นี่ค่ะเป็นรุ่นพี่ก็ได้โทรมาถามอาการเราว่าเป็นยังไงสบายดีไหมเราก็ตอบว่าสบายดีบ้างไม่สบายดีบ้างก็เป็นหายๆอยู่แบบนี้ จนแบบไม่อยากจะรักษาแล้วค่ะแบบเกิดอาการท้อแล้ว ก็เพื่อนเลยบอกว่าลองมาฝึกวิชามโนสัมผัสดูไหมเผื่ออาการที่เป็นอยู่มันจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยลองมากับเพื่อนดู
ค่ะ
วันแรกที่มาที่ศูนย์ฝึกที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะ ก็วันแรกมาถึงเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์เบิ้มมโนสัมผัสซึ่งท่านเป็นผู้ถ่ายทอดวิชามโนสัมผัสนี้ค่ะ
ค่ะ
พอได้กล่าวสวัสดีทักทายอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ ทักขึ้นมาเลยว่าวันนี้แบกอะไรมาด้วย เราก็เอ๊ะแปลกใจเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เอ๊ะวิญญาณอะไรติดตามตัวเรามาหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยอาจารย์ก็เลยมา บอกเราแล้วก็ บอกว่าเราโดนของแล้ว
อืม
มีคนทำของใส่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจารย์ก็เลยเมตตาแล้วก็ใช้วิชามโนสัมผัสนี้ รักษาคือเหมือนถอนของที่อยู่ในตัวเราออกให้อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตามเพื่อนมาฝึกอยู่
ค่ะ
บ่อยๆจะมาฝึกก็ประมาณถ้ามีเวลานะคะก็เดือนละ1
ค่ะ
ครั้งอะค่ะ
ค่ะ
ฝึกไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้น
อืม
ทีนี้อาจารย์บอกว่ามันเหมือนเราชดใช้หนี้กรรมของเราอะค่ะ ถ้าเราไม่ฝึกก็ไม่มีใครช่วยเรา
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราช่วยเราเองเพราะอาจารย์จะไม่มีเวลาที่จะมาช่วยเราได้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ก็ ตรงนี้เราก็เลยฝึกไปเรื่อยๆพอฝึกแล้วมันก็จะได้รู้สึกว่าเราอยู่กับจิตจิตเราก็สงบสุขภาพก็ดีทำงานก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้ว
อาจารย์บอกต้องฝึกบ่อยๆค่ะ
ค่ะแล้ววิชานี้ฝึกยากไหมคะพี่นา
ไม่ยากค่ะฝึกได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนเดินฝึกได้หมด
ค่ะฝึกยังไงคะ อืม
ส่วนใหญ่จะทำงานประจำใช่ไหมคะก็จะไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ
จะได้ช่วงเวลาที่ทำงานบ้านแล้วก็อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอนึก น้อมบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็แผ่เมตตาออกไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้ว พี่มีท้อไหมเวลาฝึกเนี่ยมีท้อบ้างไหมคะ
ไม่ท้อค่ะแต่ส่วนใหญ่จะแบบ
ไม่ท้อ
มันเป็นเหมือน มีอะไรมากั้นอะ <laughs> มีอะไรที่มากั้นให้เราแบบฝึกไม่ค่อยได้
ค่ะ
แต่ก็พยายามอะค่ะ
คือ มีบางคนฝึกวิชามโนสัมผัสแล้วฝึกฝึกแล้วก็ทิ้งไปเลยมีความรู้สึกท้อไม่เห็นผลไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยพี่นาจะแนะนำว่าไงดีคะ
ค่ะ อ๋อคืออย่าท้อนะคะคือฝึกไปเรื่อยๆจะรู้เองเห็นเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าฝึกไปเรื่อยแล้วกำลังจิตเราจะมี
อืม
แล้วก็จิตสงบไม่ฟุ้งซ่านค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรก็จะราบรื่นแล้วสุขภาพดีขึ้น
ค่ะคือตอนนี้ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีบ้างแต่ว่าคือลดยาลงด้วยแล้วอาการ
อืมค่ะ
ก็ยังคุมได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ประทับใจในวิชามโนสัมผัสยังไงคะ
ประทับใจก็คือ เป็นวิชาที่ฝึกได้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ฝึกที่ไหนก็ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเคยฝึกอยู่ที่ เคยปฏิบัติธรรมนะคะจะมีวัดใกล้บ้านคือมีปฏิบัติทุกวันอาทิตย์นะคะเป็นนั่งสมาธิ
ค่ะ
ก็สุขภาพไม่ดีเหมือนกัน <laughs> นั่งแล้วจะปวดขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ทำได้สักพักหนึ่งก็หยุดไปพอมาตรงนี้คือเราทำได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ